ทุกคนลงเบ็ดไม้แรกก็โดนเลย ปลานิล เหมือนโอ้โห โอ้ย ตัวนี้มีเป็นโล โอ้โหตัวนี้มีโลกว่าทุกคน โอ้ นะ
สวัสดีครับทุกคนผม เอ ฟิชชิ่ง นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปซ้ำหมายเดิมก็คือ บ่อดอนรวกครับตอนนี้รู้สึกว่า เป็นหมายมหาชนมากสำหรับบ่อนี้ค่าคันก็แค่คันละ50 บาทเองทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นกันว่า ผมอยากได้ปลานิลไซส์โบโบกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้เรายังพอได้ตัวหรือเปล่าหรือว่าจะโดนรถถังผิดคิว ครับทุกคนก็ตอนนี้บ่อดอนรวกเขาฮิต อาร์มล่ารถถังมาก โอเคส่วนจุดลงเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับว่า พยายามจะลงจุดเดิมให้ได้นะครับหมายข้างเกาะเพราะว่าโซนนั้นปลานิลค่อนข้างเยอะ ปะทุกคน วันนี้ก็ แน่นอนครับอยู่กับเหยื่อลุงพันธุ์ผมพกติดตลอดเลยกับเหยื่อลุงพันธุ์ตกมันทุกหมายไปเลยเหยื่อลุงพันธุ์ถ้าเกิดใครสนใจเหยื่อลุงพันธุ์ก็ เดี๋ยวผมขึ้นเฟซลุงพันธุ์ไว้ให้นะครับ ถุงละ50 บาทหรือว่าใครจะสั่งแบบปันพิเศษหรือว่าจะถุงละ100หรือว่าจะอะไรก็ ทักไปบอกลุงพันธุ์ได้เลยลุงพันธุ์จัดให้หมดครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปลงเบ็ดกันเลยทุกคนว่า วันนี้เราจะพอได้ตัวหรือเปล่าสภาพอากาศก็ ค่อนข้างปิดนะครับ ปลานิลน่าจะกินค่อนข้างยากเดี๋ยวลองไปดูว่าปลานิลกินยากๆเคี้ยวๆอย่างเงี้ยผมจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า หรือว่าจะได้ยี่สก ผิดคิวกลับบ้านครับทุกคน ไปกันเลยดีกว่าลงเบ็ดกันไปทุกคนลุย
ทุกคนลงเบ็ดไม้แรกก็โดนเลย ปลานิล เหมือนเกี่ยวท้องเลย อ๋อ เกี่ยวปาก โอ้ยสวยๆเลย โอ้โห หมายแรกทุกคน โอ้ คน สายนี้น่าจะเกือบโล หมายแรกเหยื่อลุงพัน มาแล้ว เพิ่งจะลงไปเอง กองเกิ้งยังไม่ทันเปิดเลย อยู่ไหม เหมือนจะอยู่ครับทุกคน มาปลานิล ใส่ปลาเค็ม เอ้า <laughs> หลุดไปเลย โอเคครับทุกคนลงเบ็ดเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็มาอยู่หมายข้างเกาะเหมือนเดิม โอเคก็ก่อนลงเบ็ดเสร็จก็มาทักทายแล้ว2ตัวผมทำหลุดไปตัวหนึ่ง ลีลาไปหน่อย แต่ก็ที่ได้มาก็ใสสวยครับโอเควันนี้ผมลง4คันนะทุกคน ก็ สภาพอากาศก็เหมือนฝนจะตก ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าวันนี้ โอเคทุกคนไปตกปลากันดีกว่า อยู่ครับทุกคน กินโคตรเบา ไข่จิ๋ว นินจิ๋วกินเบ็ดเบอร์3บ้าบอ อยู่ครับทุกคน ปลานิลใสสวยเลย ของกลมบล็อก นะ เหยื่อลุงพัน ใส สวยทุกคน พอได้ เหยื่อลุงพันเริ่มทำงานนะครับวันนี้แต่เช้าเลย ดูทุกคน มีสายมีสาย สายสวย สายสวยโอ้โห โอ้ สายนี้น่าจะมีเกือบโลทุกคน กินเบามาก ปลาบ่อนี้นี่ โคตรเคี้ยว นะ เดี๋ยวลุงพันเอาเรื่อง วันนี้ตัวที่3แล้วครับทุกคน ใสสวยเลย มีไซส์ทุกคน มีไซส์ เป็นคันมุกเลย หวานเลยไม่รู้ปลาอะไร คันที่ตาเบ็ดเล็กด้วย วิ่งอย่างนี้น่าจะยี่สกทุกคน ปลานิลโอ้โห โอ้ย ตัวนี้มีเป็นโล สู้ยังกับยี่สก โอ้เลย โอ้ปลานิลเลยดึงอย่างกับยี่สกเลย โอ้ อ้าว โอ้โหตัวนี้มีโลกว่าทุกคน โอ้ ฮะเหยื่อลุงพัน อยู่ทุกคน
ตัวใหญ่เลยมั้ย
<laughs> ใสสวย อ้วนมากเลย โอ้ยทุกคน โคตรอ้วนปลาบ่อนี้ ทุกคนดูสัน โอ้โห ปลาอ้วนมาก ใสสวยเลย เหยื่อลุงพัน อยู่ทุกคน น่าจะปลานิล ใส่พอได้ ปลาเค็ม มาอีกหนึ่ง ทุกคน ปลานิล ใส่ประมาณ4 นิ้ว มาอีกหนึ่งครับเหยื่อลุงพัน
ไอ้เหยื่อยี่ห้ออะไรอ่ะ
ลุงพันครับนะ
ไอ้ใช้ไอ้พวก ไข่เขียวพวกอะไรไม่ค่อยเข้า
ผมเคยปั่นเองอะ ตกไม่ค่อยมีปลานิลกิน มีแต่ตะเพียนกระมังกิน ก็เลยหลังๆมาซื้อเหยื่อตกอย่างเดียวเลย อยู่ทุกคน
ตอนอยู่ไผ่ที่ว่าจะชวนน้ำยุบทีละเกิน
<laughs> แล้วก็พูดกัน
แล้วกำว่าฝนได้ไม่มา
ใส่ปลาเค็มใส่ปลาเค็ม โอ้มันกินแบบพุงกลมเลยนะมาครับทุกคน ใส่ปลาเค็มพุงกลาง ฝาบิน ครับทุกคน ช่วงนี้สายปลาเค็มเข้า
ไม่เอาเลย
<laughs> ช่วงนี้ใส่ปลาเค็มเข้าทุกคน มาครับ เหยื่อลุงพันธุ์ ใส่ปลาเค็มเข้ารัวๆช่วงนี้ ปลามันกินเบาอ่ะ อยู่ไหม ตัวนี้อยู่ มาครับอยู่ตัวนี้ น่าจะใส่ปลาเค็ม
ไม่เค็มแล้วได้แล้ว
<laughs> ตัวนั้นดึงแรงแต่ไม่ติด มาครับทุกคนใส่ปลาเค็ม ช่วงนี้สายหนีเข้า อยู่ทุกคน <laughs>
เรื่องราว ใจนึกว่าสมเติมไปอีกมันได้ มันงาม
ตัวนี้น่าจะใสสวยครับ ปลานิลนี่ต้องใจเย็นนะ อ๋อไม่สวยเกี่ยวหาง เฮ้ย เกี่ยวหมดหัวหาง ตัวกระเปียกหนึ่ง มาปลาเค็มมาเยอะ เกี่ยวหางก็ใหญ่ กินเบาเบา อยู่ครับน่าจะใส่ปลาเค็ม
ชุดนี้มา
ใช่
ใหญ่มันไปหมดแล้ว
ไปแล้วเหลือชุดนี้ <laughs> เท่ากันหมดเลย อยู่ เบาๆไม่น่าใหญ่ ทำกระชากแรงนั้นแหละ ดูดิ <laughs> ตัวเล็กๆนี่แหละแรงดี <laughs> ตัวใหญ่อะกินเบา <laughs> ทุกคน ตัวนี้มีไซส์ มีไซส์ทุกคน ปลานิล นู่นนะยี่สกขึ้น ก็ไม่เท่าไหร่เกี่ยวตัว เกี่ยวหมดไซส์เดิม ลอกอีกแล้ว วัดนี้หนักตึ๊บเลย <coughs> มันเกี่ยวตัวทุกคน ใส่เบอร์เข็ม มันมีอาการทุกคน โอ้ ทันไหม อยู่ไหม อยู่ครับ แหมกำลังจะไปเก็บคันนู้นแหละ น่าจะใส่ปลาเข็มครับตัวนี้ แต่ก็มาได้ มาแล้วปลานิล ใส่ปลาเข็มเหมือนเดิมลงไปเมื่อกี้ เหยื่อไม่ทันได้แตกเลย แต่ปลาอ้วนมากทุกคน แต่อันนี้มาบ่อยๆก็เพลินๆดิ โดนเลย ลงไปเลยทุกคน ลากเลยนะ เหยื่อไม่ทันแตกเลย สายสวยตัวนี้ ว้าว โบมาเลย ฮะทุกคน เหยื่อยังไม่ทันแตกเลย โอเคครับทุกคน มีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็จะ บ่าย 3แล้ว ตอนเราลงก็ประมาณ 9:30 ถึงผมจะลงถึงบ่าย 3กันนะครับทุกคน เดี๋ยวรอลุ้นอีกนิดนึงว่าจะมีได้ปลานิลเพิ่มมาหรือเปล่า ส่วนวันนี้ ยี่สกไม่ค่อยมีขึ้นนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์เราเพราะว่า เรามาตามหาปลานิลนะฮะกับเหยื่อ ลุงพันธุ์ วันนี้ก็ ทำงานได้ดีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำครับผมก็มาลงหมายเดิมจากคลิปที่แล้วแหละ เนี่ย ผมแนะนำเลยถ้าเกิดใครมาตกปลานิลอ่ะ หมายเนี่ยที่ผมลงอ่ะ บ่อดอนรวกอ่ะ ตีไปแนวแบบ เห็นปลายนิ้วผมปะเลยเกาะไปนิดหนึ่ง ปลาเขาชอบอยู่ตรงนั้นนะฮะ ก็ ริมประมาณนี้ก็ได้ เนี่ยแนวเนี้ย ได้หมด ส่วนไม่งั้นก็ขึ้นเกาะไปเลยทุกคน ขึ้นเกาะแล้วก็ตีไปรอบๆเกาะแหละ ผมว่าน่าจะมีตัวตีง่ายด้วย อันนี้ต้องชูดไปเลยเกาะนิดนึง ปลานิลเยอะทุกคน ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย เคใครมาก็จุดเนี้ยมาหาปลานิลได้ครับ ถ้ายี่สกเข้ามันก็กินครับแต่บริเวณเนี้ย จะเข้าค่อนข้างน้อยไม่เหมือนจุดอื่นหรือไม่ก็ ข้างเกาะที่เห็น น้าลงอยู่ตรงนั้นครับตีไปเลยเกาะเหมือนกัน ก็กินเหมือนกันโซนนู้นจะ ยี่สกกับปลานิลไซส์สวย ผมไม่เคยมาทันตรงนั้นก็เลย ตรงนี้แหละ เมื่อกี้ก็มีน้ามาตกคนหนึ่งเขาใช้กุ้งสดตกก็ได้ปลานิลไปอยู่ครับ อีกแล้ว ดึงคันงงเลย มีไซส์อยู่ครับ โอ้ ไซส์สวยแถมเกี่ยวคันนี้มาด้วย ฮะ โอ้โหมอมเลย ฮะเหยื่อลุงพันธุ์ เรื่อยๆใกล้ได้เวลากลับบ้านแล้ว โอเคครับทุกคน ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 3แล้วได้เวลากลับบ้าน ใครที่จะมาตก ดอนรวกมหาปลานิลนะครับ ต้องจุดนี้ครับผมมาซ้ำ2ทีแล้ว ก็ได้ปลานิลกลับบ้านเดี๋ยวดูวันนี้เป็นยังไงโอเค ใครมาก็ต้องจุดเนี้ย มา ส่งงานกันดีกว่า ตัวใหญ่นี้ใจเสาะ โอเค มาเหยื่อลุงพันธุ์ กับปลานิลดอนรวก ดูไซส์ มีไซส์โลกว่ามาตัวหนึ่งครับทุกคน ดู วันนี้มีแต่ไซส์สวยๆโมโบ แล้วนู่นนะโคตรโบ นะ โอเค ใครสนใจเหยื่อลุงพันธุ์ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ Facebook ลุงพันธุ์สั่งได้เลยครับลุงพันธุ์ใจดีมาก ยิ่งสั่งเยอะยิ่งถูก โอเค ก็ปลานิลดอนรวกกับ หมายข้างเกาะ ใครมาต้องหมายข้างเกาะนะครับ แล้วก็ จะเจอไซส์อย่างนี้ โอเคทุกคน สำหรับช่อง เอ ฟิชชิ่ง ลาไปก่อนนะครับ